หนึ่งในมาตรการนะคะที่จะช่วยกันลดความเสี่ยงในเรื่องของยาเสพติดค่ะวันนี้ทางปปสร่วมกับทางกรุงเทพมหานครได้นำพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะคะชวนกันมาตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะค่ะตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการส่งตรวจนะคะหลังจากที่ พี่ๆวินเนี่ยหลายๆวินที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เดินทางมาเพื่อที่จะ
ไปสอบถามได้เลยนะครับ
มาร่วมกิจกรรมที่ทางปปสกับทางกทมเนี่ยจัดขึ้น
ก็ ผมในความรู้สึกความคิดของผมก็ดีครับดีเพื่อเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม จะได้แบบให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ถูกต้องตามกฎจราจรแล้วก็มี กิจกรรมหลายๆอย่างครับ
มาตรวจอะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ตรวจปัสสาวะเพื่อจะเป็นให้เป็นวินสีขาวอย่างที่รัฐบาลเขาต้องการครับ
งานเขาก็จะมีตรวจเรื่อยๆครับมีตรวจบ่อยๆครับมีโครงการอย่างนี้โครงการดีๆมาบ่อยครับ
เฉลี่ยนี่เขาตรวจกันประมาณสักรอบเดือนหรือรอบไหนที่ตรวจปัสสาวะ
ก็ประมาณรอบปีอะรอบปีก็คือประมาณหกเดือนหกเดือนครั้ง เราบางทีเราขับขี่รถเข้าไปในชุมชนชุมชนนี้เราอาจจะเจอแบบกลุ่มไปลงวัยรุ่นเราสามารถแบบ ติดตามพฤติกรรมเขาได้หาข่าวอะไรเขาได้คนในพื้นที่ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่มันเคยผิดกฎหมายปัจจุบันนี้มันดันถูกกฎหมายแล้วคนก็ใช้ พอคนใช้ก็มาขับรถพอขับรถขับรถปุ๊บเนี่ยเหมือนเขามีสติที่ไม่ครบ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนก็เยอะขึ้น ก็ ก็โอเคครับผมถ้าจัดอย่างนี้ก็ทำให้วินเนี่ย เลือกที่จะใส่ใจในด้านการบริการมากขึ้นนะ
ที่ ที่ลงทะเบียนนะครับ ประมาณ แปดหมื่นหกพัน กว่าคน มีวินนี่ประมาณ ห้าพันสามร้อย กว่าวินอันที่ลงทะเบียนนะครับแต่ได้คุยกับท่านนายกสมาคมวินมอเตอร์ไซค์เองกทมคุยกับทางกทมว่าวินมอเตอร์ไซค์มีทั้งหมด กลมๆมีห้าสิบเขต เราจะแข่งขันกันครับเราจะแข่งขันว่าวินไหนในเขตนั้นเป็นวินที่เข้มแข็งต้อง ทุกทุกคนที่อยู่ในวินจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด